นิราศพระปฐมของสุนทรภู่ ถวิลวันจันทิวาขึ้นห้าค่ำ ลงนาวาคลาเคลื่อนออกเรือนรำ พอเสียงย่ำยามสองกองประโคม น้ำค้างย้อยพลอยพรมเป็นลมว่าว อนาถหนาวนึกเคยได้เชยชมมาลับเหมือนเดือนดับพยับพโยม ยิ่งทุกข์โสมนัสในใจรันจวน โอหน้าหนาวคราวนี้เป็นที่สุด ไม่มีนุชแนบชมเมื่อรมหวน พี่เห็นนางห่างเห ยังเรรวน มิได้ชวนเจ้าไปชมปฐมปโทน ที่ผูกรักจักได้ชื่นทุกคืนค่ำก็เตี้ยต่ำตายฟอยกองกร่อยโกน ที่ชื่นชมเคยรักเหมือนรักประโคน ก็หักโคนขาดสูญไปอยู่ระวง ยังเหลือแต่แม่สีสาครอยู่ ไปสิงสู่เสน่หานางสาหง จะเชิญเจ้าเท่าไรก็ไม่ลง ให้คนทรงเสียใจ มิได้เชย วัดระฆังตั้งแต่เสร็จสำเร็จศพ ไม่ผ่านพบภคินีเจ้าพี่เอ๋ยโอแลเรียวเปี่ยวใจ กะไรเลย มาชวดเชยโฉมหอมถนอมนวล จนนาวาคราคองเข้าคลองกว้าง ตำบลบางกอกน้อยละห้อยหวน ตลาดแพแรตลอดเขาทอดพวน แลแต่รวนเรือตลาดไม่คลาดคราว ทุกเรือแพแรรับละงับเงียบ ยิ่งเย็นเหยียบยามดึก ให้นึกหนาวในอากาศกลาดเกลื่อนด้วยเดือนดาวเป็นลมเบาเฉยฉิววิวเหวาใจ โอบางกอกกอกเลือดให้เหือดโรคแต่ความโศกนี้จะกอก ออกที่ไหน แม้ได้แก่แววตา มายาใจ แล้วก็ไม่พักกอกดอกจริงๆดูวังหลังยังไม่ลืมที่ปลื้มจิต เคยมีมิตรมากมายทั้งชายหญิง มายามดึกนึกถึงที่พึ่งพิง อนาถนิ่งน้อยหน้าน้ำตานองบางว่าน้อยน้อยจิตด้วยพิสมัย น้อยหรือใจจืดจางให้มางมองหมายว่ารักจะได้พึ่งเหมือนหนึ่งน้องเป็นเจ้าของขายหน้า ทั้งตาปี ถึงวัดทองมองเศร้า ให้เงาเงียบ เย็นยะเยียบยอมยาป่าช้าพี สงสารฉิมนิ่มน้องสองนารี มาปงที่เมรุทองทั้งสองคนขอบุญญาอานิสงส์จำนงสนองช่วยส่งสองสีสวัสดิ์ไปปฏิสน สิวาไรไตภพจบสกล ประจวบจนได้พบ ประสบกันทั้งแก้วเนตรเกศรามณฑาทิพย์ จงลอยลิบรุร่วงถึงสวงสวรรค์ จะเกิดไหนได้อยู่คู่ชีวันอย่ามีอันตรายเป็นเหมือนเช่นนี้วัดป่าขาวขาวเหลืองเชื่อไม่ได้ด้วยดวงใจมันคำดำมิดมี แม่ไม้สาวขาวโศกชะโรคมี เหมือนแม่สีสาครชะอ่อนเอวโอเคาะกรรมจำคลาดนิราชร้าง เพราะขัดขวางความในเหมือนไข่เฉลว ให้เกียรติลิ้นนินทาพาลาเร็ว เหมือนควันเปลวปิวตองให้มองมอม เสียดายแต่แม่สีเจ้าพี่เอ๋ยจะชวดเชยชวดชิด สนิทสนอมเหมือนดอกไม้ไกลแดนพอแตนตอม ใครแปลงปลอมปิดสอยมันต่อยตาย บางบำรุเหมือนบำรุบำรุงรัก จะพึ่งพักพิศวาสเหมือนมาดไม้ ไม่เหมือนนึกตึกตรองพ่อสองราย เห็นฝักฝ่ายเฟื้อรงด้วยทรงโรม พอสิ้นแพ้แลล้วนสวนสงัด พายุพัดฮือฮือกระพือโหมยิ่งดึกดาววาววามดังตามโคม น้ำค้างโสมแสนหนาวให้เปล่าใจ บางขุนนนท์ต้นลำพูดูหิ่งห้อย เหมือนเพชรพลอยพลอยพลางสว่างสวัย จึงรีดลองส่องเสียงเลียงเลไร จะแรในเงียบเหงา ทุกเย่าเรือน บางระมาดมาดไม้สายสวาด ว่าสมมาดเหมือนใจ แล้วไม่เหมือนแสนสวาดมาดไม้มาหลายเดือนมีแต่เคลื่อนแคล้วคลาดประหลาดใจ วัดไก่เตี้ยไม่เห็นไก่เห็นไส้ต่ำก็ละกำแก้มสละขึ้นสะไว้ หอมละกำก็ยิ่งช้ำละกำใจ ละกำไม่เหมือนละกำที่ช้ำสวงถึงสวนหลวงห่วงห้ามเหมือนความรัก เหลือที่จักจับต้องเป็นของรวงแต่รวยรินกินภากาบุพาพวงระรื่นร่วงเรนู ฟูขจร โอไม้ต้นคนเฝ้าแต่เสาวรส ยังปรากฏกลิ่นกล่อมหอมเกสรแต่โกสุมภูมิรินมาบินวอนไม่ดับร้อนร่วงกินให้ดินโดยดึกกำดัดสัตว์อื่นไม่ตื่นหมด แต่นกปลดร้องเราก็เบาโหยเรารวยรินกลิ่นโศกมาโบกโบย โอโศกโรยเหมือนพี่ร้างมาทางจร ถึงบางกวางปางก่อนว่ามอนควางเดี๋ยวนี้นางไทยลาวแก่สาวซ้อนทำยกอย่างขวางแขนแสนแง่งอน ถึงนางมอนก็ไม่ควางเหมือนนางไทยวัดพิกุลชุนกินกระรินรื่นโอหอมชื่นเช่นกับรส แป้งสดใส เหมือนพิกุลอุ่นสวงพวงมาลัยที่เคยใส่หัดหอมถนอมนวล โอยามนี้มิได้เชยเหมือนเคยชื่นมาหอมรื่นแต่ดอกไม้ที่ในสวนพระพายโชยโรยรินกลิ่นลำดวนเหมือนจะชวนชื่นใจ เมื่อไกลเชยบางสนามนึกคามแต่น้ำเสียนน้ำทุเรียนรักฉีกอีกเจ้าเอ๋ยที่กีดขวางทางความแต่น้ำเตยไม่น่าเชยน่าชังล้วนหลังแตน ถึงสวนแดนแสนเสียดายสายสวาดมาสิ้นชาติชมโรคให้โศกแสนไปสวรรค์ชั้นบนคนระแดนได้ร่วมแผ่นพบโลกยิ่งโศกใจ ถึงวัดเกตเจตนาแต่การะเกดไม่สมเจตนาหน้าน้ำตาไร เคยศพเนตรเกตน้องกรอยลือไทย มาจำไกลกลืนกันที่รันจวน น้ำค้างพรมลมชายระบายโบกหอมดอกโศกเศร้าสร้อยระห้อยหวนเหมือนโศกร้างห่างเหสเน่นวลมาถึงสวนโศกซ้ำระกำสวง เห็นรักน้ำคำค่าไม่น่ารัก จะเด็ดหักเสียก็ได้เขาไม่ห่วงแต่ละต้นผลปลูกดังผูกพวงก็โรยร่วงเปล่าหมดไม่งดงาม เหมือนรักคนคนรักทำยักยอกจะเก็บดอกเด็ดผลคนก็ข้ามแม้นยางลูกถูกหัดก็กัดราม เหมือนลำรามรักรายริมชายพง วัดชรอไข่นอชรอฉลาดเอาอาวาสมาไว้ให้ อาศัยทรง ช่วยชรอวรรักษ์ ที่รักทรง ให้มารงเรือล่วมนวมที่นอนตอนนอนแนบแอบอุ้ม ปทุมน้อยแขนจะค่อยเคียงวางไว้ต่างมอนไม่ปลื้มใจใสยาอนาทร จะกล่าวกลอนกล่อมคณิตให้นิทา เห็นคองกวางบางกวยระทวยจิต ไม่ลืมคิดนิ่มน้อยร้อยหาเคยร่วมสุขทุกร้อนแต่ก่อนมา โอสิ้นอายุเจ้าได้9 ปีแต่ก่อนกรรมทำสัตว์ให้พลัดพราก จึงจำจากนิ่มน้องให้มองสี เคยไปมาหาน้องในคลองนี้เห็นแต่ที่ท้องคลองนองน้ำตาสงสารบุตรสุดเศร้าทุกเช้าค่ำด้วยเป็นกรรมพระแม่ชะแงหา ขมิ้นมองคลองบ้านดูมารดาเช็ดน้ำตาโสมสาบลงกราบการยิ่งตรอมตึกดึกดื่นสะอื้นอัน จนไก่คันเอื้อนเอกวิเวกวานเหมือนนิ่มน้องร้องเรียกสำเรียกน้ำเจียนจะขานหลงแล ช่างแงคอยบางสีทองคลองบ้านน้ำตาลสด อร่อยรสซาบซ่านวันคอยเหมือนปากพี่สีทองของน้องน้อย เป็นคู่บอกดอกสร้อยสักกวา ทุกวันนี้พี่ก็เท่า เราก็งอม เธอเป็นจอมเราเป็นจนต้องบ่นหา อดจอมพี่สีทองของน้องยา เมื่อไรจะพาพิมพ์น้อยมากรอยใจ บางอ้อยช้างโอ้ช้างที่ร่างโค้งมาอยู่โรงรักป่าน้ำตาไร พี่ขาดแค้วแก้วตาให้อะไร เหมือนอกไอยลาร่างฝูงนางพัง พอจวนรุ่งฝูงนกวิหกร้องประสานสองเซ็งแซ่ดังแตรสัง ก็เว้าหวานขานเสียงสำเนียงดังเหมือนชาววังหวีดเสียงสำเนียงนวลอโนไทยไตรตรัสจำรัดแสงกระจ่างแจ้งแจ่มฟ้าพฤกษาสวนหอมดอกไม้หลายพันให้รันจวนเหมือนกลิ่นนวลน้ำกุหลาบซึมซาบสวง บุพภาสารพัดที่กัดกรีบข้างรุ่งรีบบานงามไม่ห้ามห่วงให้ชื่นชุ่มภูมิรินสิ้นทั้งปวงได้สาบสวงสาวรสไม่อดออม แต่ดอกฟ้าสารีเจ้าพี่เอ๋ยมิหล่นเลยละให้หมู่แมลงผู้สนอม จะกัดกลิ่นสิ้นรสพอหมดตอม ถึงวัดสักเหมือนพึ่งลักที่สักสูงสูงกว่าฝูงเขาเหินเห็นเกินซอย แม้นดอกฟ้าคลาเคลื่อนหล่นเลื่อนรอย ก็จะคอยเคียงรับประคับประคอง บางขนุนคุณกรองมีคลองกว้างว่าเดิมบางชื่อถนนเขาคนคองเป็นเรื่องหลังครั้งคราวท้าวอู่ทองแต่คนร้องเรียกเฟือนไม่เหมือนเดิมสุดาใดได้เพื่อนอย่าเฟือนพี่ เหมือนมณีนพรัตน์ฉัตรเฉริมอันน้ำในใจรักช่วยตักเติมให้พูนเพิ่มพิศวาสอย่าคลาดคลา บางในไกลไกลทองอยู่คลองนี้ ชื่อจึงมีมาทุกวันเหมือนมั่นไม้ ไปเข็นข้าชาละวันให้พันตายเป็นยอดชายเชี่ยวชาญกรานวิชาได้ครอบครองสองสาวชาวพิจิตร สมสนิทนางตาเคเสน่หาเหมือนตัวพี่นี้ได้คลองแต่น้องยา จะเกือกหน้าพางามขึ้นครามคันถึงคลองกวางบางระนกโอ้อกพี่ แม้นปีกมีเหมือนหนึ่งนก จะผกพัน ไปอุ้มแก้วแววตาพาจรัญ มาด้วยกันกับทั้งคู่ที่อยู่ริม คงร่วมเรือเมื่อว่าตื่นสะอื้นอ้อน จะคอยช้อนโชมอุ้ม ไม่ยุ่มยิ้ม ให้แย้มสวนชวนสะเปยเฝ้าเชยชิม กว่าจะอิ่มอกแอบแนบนิทรา บางคูเวียงเสียงเงียบเชียบสงัด เป็นจังหวัดเวียงสวนล้วนพฤกษา ดูรูปนางบางคูเวียงเหมือนเหนียงนา ไม่เหมือนหน้านางนั่งในวังเวียง เห็นโรงหีบหนีบอ้อยเขาคอยป้อน มีคนต้อนควายตวาดไม่ขาดเสียง เห็นน้ำอ้อยย้อยลางที่อ่างเรียง โอพิษเพียงชลนาที่จาบัน อันลำอ้อยย่อยยับ เหมือนกับอก น้ำอ้อยตกเหมือนน้ำตา พี่ว่าคัน เขาโหมไฟในโรงขโมงฟัน เหมือนอดอั้นอกกลุ้มรุมระกำ โอ้น้ำในใจคนเหมือนต้นอ้อย ข้างปลายกล่อยชืดชิม ไม่อิ่มน้ำ ต้องหันหีบหนีบแตกให้แหลกลำ แต่แลน้ำจึงจะหวานพอจานเจือ ถึงบางม่วงง่วงจิต คิดถึงม่วง ต้องจากสวงเสียใจ อะไรเหลือ มะม่วงงอมหอมหวานเหมือนนวลเนื้อ มิรู้เบื่อบางม่วงเหมือนดวงใจ เห็นต้นรักหักโค่นต้นสนัด เป็นรอยตัดรักขาดให้หวาดไหว เหมือนตัดรักหักสวาทขาดอาลัย ด้วยเห็นใจเจ้าเสียแล้วเจ้าแก้วตา ถึงบางใหญ่ให้จอดทอดประทับ เข้าเทียบกับกิ่งรักไม่หักหา เมื่อกินข้าวเขาก็หักใบลักมา จิ้มปลาร้าลองดูด้วยอยู่ริม